สวัสดีครับ สวัสดีครับ ก็ มาดูย้อนหลังนะครับสำหรับWWE Crown Jewel นะครับ ที่ปล้ำกันตามเวลาบ้านเราก็คือวัน พฤหัสบดีนะครับ ที่ 21 ตุลาคมนะครับ เป็นช่วงเวลาประมาณ 5 ทุ่มนะครับ แต่พอดีผมเพิ่งตื่นมานะครับ เพิ่งตื่นมาช่วง เช้ามืดนะครับ ประมาณตี 4:30นะครับ ก็เลยมาดูย้อนหลัง ปรากฏว่าผลต้องบอกว่า เป็นไปตามความคาดหมายนะครับของทุกคน นะครับ แทบจะทุกคู่เลยนะครับ ก็จะมีแค่ไม่กี่คู่ที่พลิกโผเล็กน้อยนะครับ อันนี้ก็เป็นช่วงวิเคราะห์นะ วิเคราะห์หลัง Pay per view นะ วิเคราะห์หลังศึกใหญ่ละกันนะครับ เป็นคลิปใหม่นะออกมาจะวิเคราะห์ทุกศึกใหญ่นะครับ หลังจากปล้ำเสร็จแล้ว ปล้ำจบแล้วนะครับ ก็ ก่อนอื่นนะครับ Crown Jewel ก็จัดขึ้นที่ซาอุดิอาระเบียนะครับ นะก็คู่เอกนะครับ ก็จะมีโรแมนเรนนะครับ ป้องกันแชมป์ Universal Champion นะครับ กับบร็อกเลสเนอร์นะครับ ส่วน คู่ WWE นะครับ ก็จะเป็น Big E นะครับ ก็จะป้องกันแชมป์ WWE กับ Drew McIntyre นะครับ แต่ก่อนอื่นเราไปมองกันในส่วนของคู่แรกกันก่อนนะครับ ผมจะขอตัดคู่ Kick Off ออกไปนะครับ Kick Off จะเป็น The Uso นะ The Uso ก็คือ ปล้ำกับ เซอร์ดิกเอเซนเดอร์ใช่ไหมฮะ แล้วก็ อีกคนหนึ่งก็คือเชลตันเบนจามินนะครับ ก็เอาชนะไปได้นะครับสำหรับ The Uso ก็คือเขาตัดไปนะครับ เรามาดูคู่แรกกันก่อนนะครับ คู่แรกเนี่ยจะเป็นการปล้ำนะครับ ซึ่ง ใน Facebook Fanpage นะครับ หรือตามสื่อต่างๆของโลกโซเชียลเนี่ย ก็ค่อนข้างจะเบื่อแล้วนะ หลายรอบแล้วนะครับสำหรับ เอดนะครับ เอดเจอกับเซธโรลินนะครับสำหรับคู่นี้ผลคิดว่าหลายคนน่าจะเดาออกนะครับ ก็เป็นไปตามคาดนะครับ 80% เทไปให้ทางเอดนะครับ เรท R ของเรานะฮะ เอดชนะไปได้ด้วยการ Curb Stomp ใช่ไหม Curb Stomp ใส่เซธโรลินนะครับ ก็คือ รูปแมตช์รูปเกมนะรูปเกมแมตช์ออกมาได้โอเคเลยนะครับ ตอนแรกตอนที่เซธเนี่ยเอา โซ่นะเอาโซ่ไปพันกับ เท้านะครับ แล้วก็superkick ใส่เอดเนี่ยผมคิดว่า อาจจะมีพลิกนะอาจจะเป็น เซตที่แก้มือได้จากแมตช์ที่แล้วนะครับ ใน SummerSlam นะที่เซตแพ้ไปแต่ พอมา ครั้งนี้กลายเป็นว่าเอจย้ำชัยไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ เอจก็ คว้าชัยไปได้นะครับ แล้วก็จะมาเป็นคู่ที่2นะครับคู่ที่2ก็เป็นมุสตาฟาอาลีนะครับ มุสตาฟาอาลีเจอกับ อดีตเพื่อนนะอดีตเพื่อน tag team ด้วยกันก็คือ แมนซอร์ นะแมนซอร์ก็คือ ผลจบลงนะครับตามคาดนะเขาบอกว่าแมนซอร์นี่จะเป็น The Undertaker เวอร์ชัน2นะครับก็คือไร้พ่ายในรายการนี้นะครับ Crown Jewel แข่งมา3ครั้งก่อนหน้านี้นะครับชนะรวดทั้ง3ครั้งเลยนะครับครั้งนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่แมนซอร์เอาชนะมุสตาฟาอาลีไปได้นะครับ ด้วยการ springboard จากเชือกเส้นที่3แล้วก็กระโดด neck breaker นะกดนับ3ไปนะครับสำหรับคู่นี้ คู่ต่อมาครับเป็นการปล้ำของ ทัวร์นาเมนต์ Queen of the Ring นะครับ คู่นี้แอบพลิกเล็กน้อยนะก่อนเกมที่จะเริ่มเนี่ย ดิวดรอปนะดิวดรอปอดีตลูกไล่นะอดีตลูกไล่ของ อีวามาเรียนะครับ ซึ่งมาแรงมากนะในตอนนี้นะครับชาวเน็ตชาวโลกโซเชียลก็วิพากษ์วิจารณ์ว่าเธอ มีการปล้ำที่หนักหน่วงนะครับแถมบุคลิกหน้าตา ดีด้วยนะไม่ว่าจะเป็นผิวพรรณนะครับ ถึงแม้ว่าเธอจะรูปร่างค่อนข้างใหญ่นะครับ ดิวดรอปเนี่ยถูกวางมาเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับหลังจากที่หลุดเข้ามา เข้าชิงได้นะครับ แต่ผลกลายเป็นว่า เซเลนาเวกานะ เอาชนะไปได้นะครับคว้าตำแหน่ง Queen of the Ring นะครับ อันนี้ก็ค่อนข้างจะ พลิกนิดนึงนะ เซเลนาเวกานะครับ ได้เป็นแชมป์ Queen of the Ring นะครับ คู่ถัดไป พี่ทองของเราครับลุงทองนะทองโกเบิร์กนะครับเจอกับแลสลี่นะบ๊อบบี้แลสลี่ผลเป็นไปตามคาดหมายนะครับ 80% นะครับ เป็นลุงทองของเรานะโกเบิร์กเอาชนะ บ๊อบบี้แลสลี่ไปได้นะครับซึ่ง มีคนเหน็บแนมหลายหลายสื่อเลยก็บอกว่า แลสลี่นะช่วยดันเด็กหน่อยนะครับช่วยดันเด็กใหม่หน่อยอย่างโกเบิร์กนะครับ แต่จริงๆผมมองว่าเขาเป็น Hall of Fame นะ1เลยเป็น Hall of Fame 2อายุอานามมากแล้วนะครับ อาจจะเป็นแมตช์ท้ายๆแล้วนะในช่วงชีวิตของโกเบิร์กนะครับก็อาจจะประมาณนี้นะให้แกปิดท้ายไปอย่างสวยงามละกันนะครับ ดูเอามันนะดูเอาสนุกนะครับ คู่ต่อไปคู่นี้น่าสนใจนะครับผมคิดว่าน่าสนใจที่สุดเลยนะครับของศึก Crown Jewel ก็คือ การปล้ำ ชิงตำแหน่ง King of the Ring นะครับ ซาเวียร์วูดนะครับเจอกับฟินแบลเลอร์ ฟินแบลเลอร์เนี่ยมาดีมากเลยเต็งหนึ่งเลยนะครับคิดว่าเขาน่าจะคว้าตำแหน่ง King of the Ring ไปได้นะครับ 90% เลยนะครับแต่ปรากฏว่าคดีพลิกนะเป็นซาเวียร์วูดนะครับ คว้าตำแหน่ง King of the Ring ไปได้นะครับ ด้วยการ springboard แล้วก็ elbow flying elbow ใส่ ฟินแบลเลอร์นะครับตอนแรกก็ คิดว่านะครับฟินแบลเลอร์จะออกมาในร่างของ The Demon นะครับ แต่ว่าเป็นร่างธรรมดานะกลายเป็นว่าThe New Day นะครับประสบความสำเร็จ เกือบครบทุกคนแล้วนะก็จะมีโคฟี่คิงตันนะครับได้แชมป์ WWE นะครับ ซาเวียร์วูดล่าสุดได้ King of the Ring Big E นะ Big E ได้ แชมป์ WWE นะครับ นะ แอบสงสารฟินแบลเลอร์นะครับแพ้รวดเลยนะช่วงนี้นะครับดวงตกนะครับ หลายคนบอกว่าเขาจะเป็น jobber หรือเปล่าผมว่าน่าจะรอโอกาสมากกว่านะรอโอกาสค่อยๆพัฒนาโอกาสต่อไปนะครับฝีมือท่าทางลีลาดีหมดแล้วเหลือโอกาสนั่นเองนะครับฟินแบลเลอร์หวังว่าจะไม่ย้าย ไป AEW นะครับก็คืออยากให้อยู่อยากให้ฟินอยู่ที่นี่ต่อนะฮะแล้วก็คว้าแชมป์ WWE หรือแชมป์ Universal อะไรก็ได้นะครับขอเป็นตัวเด่นต่อไปนะครับ ข้ามคู่ของ RK Bro ไปนะ RK Bro ก็ตามคาดนะครับเอาชนะOmos กับ AJ Styles ไปได้นะครับคู่นี้ประเด็นหลักๆทุกคนนะมองไปที่ AJ Styles นะครับ จากซูเปอร์สตาร์เดี่ยวแชมป์โลกนะครับ มีประวัติศาสตร์อันยาวนานเป็นตำนานในวงการมวยปล้ำ นะครับอยากจะให้แก ไปถึงจุดสูงสุดนะเป็นหน้าเป็นตาของ WWE นะครับก็ต้องมาลุ้นต่อไปว่า ระหว่าง AJ กับ Omos เนี่ย เมื่อไหร่จะแยกทางกันนะครับเพราะว่าถ้าแยกทางกันได้เร็วเมื่อไหร่โอกาสของ AJ ก็มีมากขึ้นเท่านั้นเลยนะครับสำหรับ AJ กับ Omos นะครับ แต่แมตช์นี้ประทับใจตรง Riddle นะครับที่ขี่อูฐเปิดตัวออกมาเท่มากเลยนะครับ คู่ของ WWE Champion นะครับ Big E นะป้องกันแชมป์กับ Drew McIntyre นะครับ ก็ปรากฏว่า ผลเป็นไปตามคาดนะครับ เพราะว่า Big E เพิ่ง Cashing In กับ Lashley มาได้นะเพิ่งคว้าแชมป์ มาได้ และนี่เป็นการป้องกันตำแหน่งแชมป์ครั้งแรกของ Big E ในศึกใหญ่ด้วยนะครับ ก็เป็นไปได้ยากที่จะให้ Big E เสียแชมป์นะครับ ก็ปรากฏว่า จับ Drew McIntyre ใส่ Big Ending จบครับ นับ 3 ก็เป็น Big E ที่ป้องกันตำแหน่งแชมป์ไว้ได้นะครับ คู่หญิงสนุกมากนะครับ คู่หญิงสนุกมากเบกกี้ลินนะครับเบกกี้ลินป้องกันตำแหน่งแชมป์SmackDown Women นะครับ SmackDown Women ป้องกันตำแหน่งแชมป์กับ เบียก้าเบล่าแล้วก็ ซาชาแบงค์นะครับ ปรากฏว่า ก็ใช้เทคนิคลูกล่อลูกชนต่างๆนะครับ ปรากฏว่าอาศัยประสบการณ์ แล้วก็จังหวะจะโคลนที่ดีกว่านะครับ ป้องกันแชมป์เอาไว้ได้สำหรับเบกกี้ลิน ขอไม่ลงลึก detail อะไรมากนะครับสำหรับคู่หญิง ไปดูในส่วนคู่เอกที่ทุกคนจับตามองนะครับ ถึงแม้ว่าจะรู้ว่า ผลออกมาเป็นยังไงแล้ว 99.99% นะครับ เป็นคู่ของการป้องกันแชมป์Universal Champion ระหว่างโรแมนเรนนะครับ ป้องกันแชมป์ กับ The Beast Brock Lesnar นะครับ โรแมนเรนในวันนี้นะครับ ครองแชมป์มาอย่างยาวนาน นะครับ ครองแชมป์มาอย่างยาวนานมากนะครับ 400 กว่าวันนะ 400 กว่าวันนะครับ กูรูไม่ว่าจะเป็นกูรูทางช่องทีวี ช่องทางต่างๆ หรือกูรูทางคีย์บอร์ดทางบ้านนะครับ ต่างเทให้ โรแมนเรนทั้งนั้นเลยนะ ผลปรากฏว่าถูกต้องครับ โรแมนเรนคว้า ไม่ใช่คว้าสิ โรแมนเรนป้องกันแชมป์โลก Universal Champion เอาไว้ได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจาก ที่ The Bloodline นะครับ The Uso เข้ามาช่วยนะครับ superkick ใส่ Brock Lesnar นะ และโรแมนก็เอาเข็มขัดแชมป์ กระแทกใส่หน้า The Beast Brock Lesnar ไป แล้วก็ กดนับ 3 อย่างง่ายดาย นะครับ ก็ตามคาดนะ แต่ผมคิดว่าการแพ้ของเลสเนอร์ครั้งนี้ผมว่ามันดูแพ้ง่ายไปหน่อยนะครับ แพ้ง่ายไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าเลสเนอร์เนี่ย ค่อนข้างจะทนนะ ค่อนข้างจะเป็น กิมมิคที่ทนต่อหลาย ๆ อย่างนะครับ Tombstone ยังทนได้นะครับ Attitude Adjustment ยังทนได้นะครับ Curb Stomp ทนได้ Pedigree ทนได้ แต่แค่โดนเข็มขัดกระแทกหน้า แล้วแพ้ผมว่ามันดูง่ายไปนะครับ superkick ของยูโซก็ ไม่ได้รุนแรงอะไรมากนะครับ อาจจะมีrematch อีกครั้งหนึ่งนะฮะแต่ความคิดส่วนตัวผมเนี่ย สำหรับ โรแมนเรนเนี่ยผมคิดว่า ไปได้ไกลอีกยาวเลยนะครับ ผมตีไปให้ 90% เลยนะไปได้ไกลถึง เรสเซิลมาเนียนะครับเรสเซิลมาเนียไปได้ไกลแน่นะครับดีไม่ดีอาจจะไปไกลถึง Backlash ก็ได้นะครับสำหรับโรแมนเรน500 วันขึ้นไป มีสิทธิ์สูงมากนะครับ 99% เลยนะฮะ เพราะว่าตอนนี้รู้สึกว่ากระแสแฟนคลับของโรแมนเรนเนี่ย เริ่มดีขึ้นนะครับแต่ตอนแรกๆเนี่ยที่ แกมา turn heel นะครับมาเป็นฝ่ายอธรรมเนี่ย ก็รู้สึกว่า เสียงตอบรับจะไม่ค่อยดีมากนะครับ ช่วงที่เปิดศึกกับ The Fiend นะครับ The Fiend แล้วก็ Strowman นะครับช่วงนั้นช่วงแรกๆเลยนะ กระแสตอบรับยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่นะครับ แต่พอมาจับมือกับพอลเฮแมนนะครับ เปลี่ยนกิมมิคใหม่นะครับ ถอดเสื้อปล้ำนะครับไม่ได้ปล้ำในรูปแบบของ ใส่ชุดคล้ายๆกับ The Shield ไม่ใช่แล้วเปลี่ยนตัวเองเปลี่ยนกิมมิคนะครับที่สำคัญเปลี่ยนเพลงเปิดตัวใหม่ผมว่า กระแสมันได้นะครับ รูปแบบรูปทรงการปล้ำหนักหน่วงนะครับกิมมิคได้คนอินไปกับบทนะครับผมคิดว่า WWE เนี่ยเทเรตติ้งมาให้โรแมนเนี่ย เป็น The Face ของวงการ มวยปล้ำไปแล้วนะครับตอนนี้นะครับ จะเอามาแทนจอห์นซีน่านะครับคิดว่าเป็นไปได้สูงมากเลยว่า โรแมนเนี่ยจะเป็น หน้าเป็นตาของสมาคมได้อีกยาวนานเลยนะครับ ถ้าเป็นแบบนี้นะถ้าเป็นอธรรมนะแต่ผมว่าถ้าเป็นธรรมะเนี่ย โรแมนแกไม่น่าเป็นขึ้นนะครับ เป็นธรรมะเอาเซธโรลินมายังเป็นได้ดีกว่าเลยนะครับ ราศีออร่านะราศีออร่าแกไม่ค่อยจับเหมือนตอนที่แกมาเป็นธรรมะอธรรมนะครับสำหรับโรแมนเรนนะฮะแล้วพอมี The Bloodline เข้าไปช่วยด้วย กลายเป็นอธรรมสมบูรณ์แบบเลยนะครับ มีพอลเฮแมนเข้าไปเป็นผู้จัดการนะครับ แต่ความคิดเห็นส่วนตัวผมคิดว่า ถ้าจะเสียแชมป์นะครับถ้าจะเสียแชมป์ เต็มที่เลยก็น่าจะเสียในเรสเซิลมาเนีย นะครับ และจะเสียจากการที่พอลเฮแมนหักหลัง ด้วยนะครับ ดูจากทรงนะดูจากทรงนะครับจริงๆแมตช์นี้ก็แอบคิดเหมือนกันว่าพอลเฮแมนจะหักหลังโรแมนเรนหรือเปล่านะครับเพราะว่าเคยมีประวัติอยู่นะครับแกเป็นจอมหักหลังอีกคนหนึ่งเลยนะ ก่อนหน้านี้ยุค ปี 2000 ต้นๆนะครับก็เคยหักหลังบล็อกเลสเนอร์แล้วไปอยู่กับบิ๊กโชว์ก็เคยแล้ว นะครับ หักหลัง CM พังก็เคยมาแล้วนะครับ ถ้าจำกันได้นะแมตช์ไต่บันไดนะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ คะแนน ของศึก Crown Jewel นะครับ เพื่อนๆให้เท่าไหร่ครับ สำหรับส่วนตัวผมให้ 6.5 เต็ม 10 ขอไม่ปัดเป็น 7 ด้วยนะ 6.5 เต็ม 10 นะครับ หนึ่งเลยคือ แมตช์แต่ละแมตช์เนี่ยมันเดาค่อนข้างง่ายเกินไป นะครับ แมตช์แต่ละแมตช์เดาง่ายเกินไป นะ เดี๋ยวขอดูสักครู่นะเดี๋ยวขอดูคะแนนของ IMDb ก่อนนะครับ มวยปล้ำเนี่ยครับศึกใหญ่แต่ละศึกเขามีคะแนนด้วยนะ IMDb โอ้โห IMDb ของ Crown Jewel ปีนี้ได้ตั้ง 8.5 นะครับ ลองไปเช็คได้ครับใน imdb.com นะครับ 8.5 เต็ม 10 นะ แต่ผลโหวตมันยังน้อยอยู่นะครับอาจจะมีโหวตมากกว่านี้เรื่อยๆนะครับ นั่นแหละครับ ผมให้ 6.5 นะครับเพราะว่า แมตช์มันดำเนินไปอย่าง ที่ทุกคนคาดเดาไว้อยู่แล้วไม่มีพลิกโผเลยนะครับ และการแพ้ชนะกันของแต่ละแมตช์ก็ง่ายๆนะ ตาม รูปแบบทั่วไปเบสิกทั่วไปนะครับ ถือว่า ไม่ ว้าวเท่าไหร่ไม่ค่อยว้าวเท่าไหร่ก็จะมีคู่ของ King of the Ring นะครับที่เอ้ยซาเวียร์วูดได้โอเคอยู่นะครับ แล้วก็จะเป็นคู่ของ แมตช์การปล้ำ ของ ชิงแชมป์ SmackDown Women Champion ก็โอเคอยู่นะครับสามเศร้าปล้ำมันมากนะครับ ที่เหลือก็ เบสิกทั่วไปนะครับ ตามความคิดของผมนะครับก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวมาลุ้นต่อไปในศึกใหญ่ต่อไปจะเป็นSurvivor Series นะครับ Survivor Series น่าจะ มีมิตินะมีมิติมากกว่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันนะครับหลัง แมตช์การปล้ำนะครับว่าจะเป็นอย่างไรสำหรับวันนี้นะครับ เช้าวันที่ 22 ตุลาคมนะครับ ขอลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่ ครั้งหน้านะครับผมสวัสดีครับ